พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไปเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ทั่วโลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมกับมอบนโยบายการทำงานที่กระทรวงการต่างประเทศนะคะโดยมีหัวข้อหลักก็คือการขับเคลื่อนประเทศไทยสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนโดยมีเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ที่ประจำการอยู่ทั่วโลกข้าราชการระดับสูงและของกระทรวงการต่างประเทศรวมทั้งผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมกัน ครั้งนี้หลังจากที่ว่างเว้นกันมาถึง สาม ปี ครอบคลุมประเด็นหลักๆค่ะที่รัฐบาลให้ความสำคัญก็อาทิการสร้างความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์ที่ดีของไทยการกระชับความร่วมมือกับนานาประเทศการดำเนินการทางการทูตเชิงเศรษฐกิจเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของบ้านเรานะคะการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการสนับสนุนเศรษฐกิจดิจิทัลของไทยและการส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นต้นค่ะ
ครับนอกจากนี้นะครับยังมีรัฐมนตรีจากหลายกระทรวงด้านเศรษฐกิจร่วมประชุมมาชี้แจงความคืบหน้าขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจของไทย ท่านพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะรัฐมนตรีพาณิชย์นะครับจะแสดงข้อคิดเห็นเน้นการส่งเสริมเศรษฐกิจการค้าของไทย คุณณรงค์ชัยอัครเสรณีรัฐมนตรีพลังงานก็จะพูดเน้นเรื่องการเพิ่มขีดความสามารถทางเศรษฐกิจ พลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีคมนาคมท่านก็จะเน้นเรื่องความเชื่อมโยงกับการเปิดศักราชใหม่เศรษฐกิจไทยวันนี้ภาครัฐภาคเอกชนก็มาร่วมประชุมกันด้วยนะครับส่งเสริมแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นประสานงานทำงานอย่างมีบูรณาการ หลังจากเปิดงานนายกได้ทำพิธีมอบเงินช่วยเหลือประเทศเนปาลนะครับในเหตุภัยพิบัติแผ่นดินไหวผ่านทางเอกอัครราชทูตเนปาลประจำประเทศไทยและหลังจากนี้นายกรัฐมนตรียังมีภารกิจเดินทางมอบเงินสนับสนุนให้กับน้องเมย์นะครับรัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันทีมชาติไทยที่สามารถคว้าแชมป์แบดมินตันเอเชียมาครองได้สำเร็จอีกด้วยนี่เป็นภารกิจนายกคร่าวๆวันนี้ครับ
ค่ะ